สวัสดีครับผมนุ้ยพระบ้านยอดนิยมนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 87 นะครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ครับรับชมและสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ชุดนี้นะครับเข้าไปชมในช่องหลักได้เลยนะครับ นุ้ยพระบ้านยอดนิยม EP ที่ 87 ก็มีหลากหลายรายการนะครับ ตะกรุดสาริกาหลวงพ่อพิษวัดขมังนะครับ คู่ชีวิตนะครับ พระปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะครับพุงป่องใหญ่พระรอดลำพูนที่สวยนะครับ พระกิ่งปวเรศนะครับงดงามนะครับ กิ่งวัดตรีทศเทพ 2491 เบี้ยแก้หลวงพ่อคำวัดโพปั้มนะครับ พระลีลากำแพงนะครับ เม็ดขนุนนะครับ เก่ามาก พระเนื้อดินหลวงพ่อปานพิมพ์เขียนุมานครับ พระสมเด็จนะครับ เก่าสุดๆนะครับ อีกหลากหลายรายการนะครับ หลวงปู่ทวดพิมพ์ชะลูดนะครับ พระปิดตาหลวงพ่อแก้วเนื้อตะกั่วเก่า พระกิ่งสวยๆนะครับ หลวงพ่อสุขนะครับ วัดปากคลองมะขามเฒ่า พระรอดสวยๆนะครับ เก่าๆทั้งนั้นนะครับ เรียนเชิญทุกท่านนะครับ แอดไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะครับ